สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพิษินีวีรพลเทพค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสิบเอ็ด เลขที่ 9 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอผลงานอาชีพทางทัศนศิลป์ การออกแบบชุดแฟชั่น หรือที่เราเรียกว่าอาชีพดีไซเนอร์ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ซึ่งชุดที่เราได้ออกแบบมานะคะ ชื่อชุดว่า
Many things in one.
ค่ะ ซึ่งแปลว่าหลายๆสิ่งในหนึ่งเดียว ที่เราได้ใช้ชื่อนี้นะคะ เพราะว่าอยากจะสื่อความหมายว่าคนเรานะคะ สร้างด้านหลายๆด้าน สร้างภาพจำหลายๆแบบอยู่เสมอ เพื่อที่จะแสดงออกให้ผู้อื่นเห็นว่าเราเป็นแบบนั้น เราเป็นแบบนี้ นี่คือตัวตนของเรา แต่ในความจริงแล้วเราแค่ปรุงแต่งออกมาเฉยๆค่ะ สำหรับชุดนี้นะคะ เราได้ออกแบบมาเป็นสองท่อนค่ะ มีท่อนบนและท่อนล่างนะคะ ซึ่งท่อนบนจะเป็นการที่เป็นชุดเกาะอกที่มีสายหนึ่งข้างนะคะ เป็นสีม่วง ส่วนท่อนล่างนะคะ จะเป็นกางเกงขาสั้นสีออกเทาๆ แล้วก็มี สายรัด แล้วก็มีกระโปรง ยาวค่ะ เป็นเหมือนชุดราตรีนะคะ ซึ่งเราทำให้กระโปรงนะคะ มีความพลิ้วไหว ใน เคป๊อป หรือว่าในเกาหลีนะคะ จะนิยมการใส่เสื้อสองท่อนนะคะ แรงบันดาลใจนะคะ มาจากการที่เรานะคะชอบสีม่วง แล้วก็ชอบวาดดอกไม้ค่ะ ก็เลยได้วาดขึ้นมา แล้วก็ได้ดูคอนเสิร์ตของ Blackpink นะคะ แล้วก็มี stage หนึ่งของ จีซู Blackpink นะคะ ที่มีพื้นหลังแบบนี้ค่ะ เราก็เลยเอามาเป็นต้นแบบนะคะ ในการวาดพื้นหลัง ของนี้นะคะ ซึ่งมันดูเรียบง่ายแล้วก็ ดูมีความ ลึกลับอยู่ค่ะ ก็เลยเลือกมาค่ะ ส่วนตัวชุดนะคะ เราได้แรงบันดาลใจมาจากความเป็นเกาหลีค่ะ ซึ่งแรงบันดาลใจนะคะ เราก็ได้มาจากชุดของ จีซู Blackpink เหมือนกันนะคะ ซึ่งเราก็จะมีดอกไม้นะคะ สีม่วงอ่อนที่จะอยู่ตรง สร้อยคอ เข็มขัด ตรงกระโปรง แล้วก็ตรงรองเท้าค่ะ รองเท้านะคะ เราจะทำในรูปแบบที่เป็นสายที่พันเท้าอยู่ค่ะ ซึ่งเราทำให้มันคล้ายกับเถาวัลย์ค่ะ แล้วเราก็ใช้สีฝุ่นนะคะ เป็นพื้นหลัง ซึ่งจะเป็นสีม่วง แล้วก็เป็นสีน้ำตาลผสมกันค่ะ สำหรับงานนี้นะคะ สีม่วงที่เราใช้หมายถึงความหรูหรา การปรุงแต่งขึ้นมา และความลึกลับ ดูมีอะไรอยู่ข้างในค่ะ กรอบรูปนะคะ หมายถึงด้านหลายๆด้านหลายๆรูปแบบที่ตัวเราสร้างขึ้นมาให้ผู้อื่นเห็นค่ะ เถาวัลย์ก็คือการที่เราสร้างด้านใหม่ๆไปตามสภาพแวดล้อมใหม่ๆ เหมือนกับเถาวัลย์ที่เลื้อยไปตามกรอบรูปหลายๆขนาดค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ